สวัสดีครับมาพบกับบ่าวต๋อยกกอกคือเก่าคือเดิมนะครับผมบอยพี่น้องนะโอ้โห
เล่นไหมเปล่าเล่นไหมเปล่า
ห้อง ห้องเอ่อต้อนรับแขกนะครับห้องนี้นี่โอ้โหห้องอาหารนะครับผมเออ
ห้องอาหา ร
นึกว่าห้องต้อนรับแขกอย่างดีนะครับผมบอยพี่น้องโอ้โหเป็น ทำไมมันเลิศเลิศแบบนี้นะครับผมบอยพี่น้องนะครับผม
อะไรเลอะเทอะวะ
คาราโอเกะอย่างดีนะครับผมติดห้องแอร์อย่างดีเลย เอาแล้วนะครับมีการท้าดวล เพลงมวยอีกนะครับผมเอาแล้วปอบต่อยชักกลัวแล้วดิ
อ้าว
มาเจอ
เพื่อ
เจ้าของ เจ้าของ รีสอร์ทนะครับเจ้าของรีสอร์ทบอกว่าโดนเพลงมวยดีกว่า
ไม่ใช่เจ้าของญาติญาติญาติ
เอาญาตินะครับผมเอานาญาติ
ไม่ใช่เจ้าของ
นะ เอาแล้วเอาแล้วพ่อพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว
ทำไงวะ
ตีน
โอ้ยทำไม่ได้
โอ้โหเขานะ
ต่อยมาเล่นนะพี่เล่นไม่เป็นพี่ทำให้ต่อยกับผู้สัญชัยเล่นดีแล้ว
อืมเอาแล้วเอาแล้วเขาเอาแล้ว อือหือเขาละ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 
ทำไม่เป็น เอ
ปกติเขาจะเอา
อ เขาทำไงวะต่อ
ลูกลูกขาวนะเป็นหลักครับลูก
ไม่เป็นไรพี่แค่อยากแหย่ให้ต่อยเล่นแต่ไม่มีความสุข
นะ โอ้โห
พี่เล่นไม่เป็น
แม่แน่นอน
ไปตามชาญชัยมาเล่นไป
แน่นอนเหลือเกินนะครับผมเขาละเขาละเขาละ บรรยากาศบรรยากาศโอ้เอา
ไม่ลง
บรรยากาศสวยหรูนะครับผมกบาลทมอ
นี่ลงด้วย กบาลทะมอรีสอร์ท
กบาลทมอรีสอร์ทนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ
เออ แปลว่าอะไรกบาลทมอ
กบาลแปลว่าหัวนะครับทมอแปลว่าหินนะครับ
ถูกต้อง ครับ
สรุปแล้วนะพ่อแม่พี่น้องนะหัวหินรีสอร์ทนะพ่อแม่พี่น้องนะโอ้
นี่คือถูกต้องครับ
โห
ทำไงวะต่อ
เหมาะเจาะอย่างนี้นะครับผมภาษาอะไรจะมาลงตัวเหลือเกินพ่อแม่พี่น้องนะ อือหือ
เนี่ยมีกาแฟมาก็พักนะคะแล้วก็มี pantry ให้
เออ
เวลามาพักที่เนี่ยนะก็คือ เหมาไปเลยแล้วก็ทำอาหารซื้ออาหารทะเลอยู่เมื่อกี้ที่ผ่านตลาดให้เห็นนะ
ครับ
ไม่ถึงกิโลกุ้งก็โลสองร้อยยี่สิบก็ซื้อมาเขามีเตาบาร์บีคิวให้
โอ
มีถ่าน้ให้
ครับมีฐานให้
น้ำจิ้มก็ตำเองซื้อมาทำเองถ้าไม่มีก็บอกเขาก็สั่งแม่ค้าให้ได้
เออ เออเอาแบบ
แต่ว่าเราไปกินร้านมันแพงเป็นพันเราก็ซื้อสองร้อยยี่สิบ
ครับ
มาย่างเองสนุกแล้วก็ผัดข้าวผัดเขามีครัวให้นะมี pantry อยู่ตรงนี้หันไปดูดู ตรงนี้เป็น pantry มีไมโครเวฟ้
โอ
ซ้ายมือมีครัว
ไมโครเวฟ ไบบี
มีอ่างล้างมือล้างจาน
เอา อบบาร์บีคิวก็ได้นะครับผมอบ
แล้วก็ไม่อยากล้างเองก็จ้างคนล้าง
ครับผม
สี่ห้าร้อยก็จ้างไปเขาก็มาล้างให้
อืม
ถ้าอยากส่วนตัวก็ปิดอย่างเงี้ยแล้วก็ร้องเลยแปดห้อง
มีคาราโอเกะส่วนตัวด้วยนะพ่อแม่น้องมีคาราโอเกะ
มาเล่นเองเธอเล่นไม่เป็น
ส่วนตัวด้วย ใครจะไปเล่นเป็น
อ้าวไม่เป็นก็เล่นสิผู้ชาย
เอานะ
สนุกดี
อืมมาครับผม
อ่ะไปดูคาราโอเกะซิเปิดเป็นปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิดเพลงฟัง
อ่ะให้พี่ถืออ่ะหนูเล่น
อืม ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ
อืม โอ้เปิดแอร์เพิ่มอีกตัวปะ
ไม่เป็นไร
ไม่ร้อนเหรอ
ไม่ทำเป็นเล็งคืนไม่ลงหรอก
โอ้โหอันนี้
อืม
อุ้ยมาฟอร์มันไม่ลง
ตรงไหนดี ตัวยิง ตัวขาวนะ
อ้าวก็นี่ไงลูกขาวอะ ต้องไหนถึงบอกว่าต้องลูกขาวไม่ใช่เหรอเออ
เออใช่แต่มันจะแทง
หัดก่อนหัดก่อนเดี๋ยวชาญชัยมาเกิดเก่งอะ
แทงกัก
เออ
พี่ชาญเขาเก่งอยู่แล้ว ว่าไงวะ
ขอให้ลงเด้อ
มันลงอยู่แต่มันลูกเขียวจะลงมาดิ
โอ้โหทำไมช้าอย่างงี้วะ
โอ้ยมันเอาไงดีเนาะ โอ้ยลูกเขียวอยู่นี่
อุ้ยฉันไปเปิดแอร์อีกตัวนึงเถอะฉันอยู่ไม่ไหวร้อน
เอ้าอุ้ย
ไม่ร้อนเหรอเนี่ย
โอ้ยจะไปร้อนทำไม
ไปลงสระว่ายน้ำไปต่อยไอ้นี่ไว้เล่นกลางคืน มาให้ให้ดูจะได้กล้ามาเล่นอ่านั่นแหละก็มาเล่นเอง
นะ
ไปแล้วก็
ครับผม อ๋อขอ จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับลองแทงให้ดูนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
คาราโอเกะคาราโอเกะบ้าน
เดี๋ยวค่อยมาเปิดคาราโอเกะนะครับผมทีนี้ เปิดคาราโอเกะก่อน ลองสักเพลงสองเพลงก่อนค่อยจบคลิป เอาขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม เอาต้อยกกอกก็ขอ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามบ่าวต๋อยกกอกด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ